สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวแอดจะมาคุยเรื่องวิธีการเข้ากระเป๋าของ Pi Browser นะ ตรงนี้ทุกคนจะต้องเรียนรู้นะครับ เพราะว่าเวลาเรา ยืนยันที่อยู่กระเป๋านะ มันมักจะมีปัญหานะหลายๆท่านเลยนะ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ตัวของ Pi Browser นะ เข้าไปนะครับ เวลาเราเข้ากระเป๋านะทุกคน มันมีปัญหาตรงนี้เยอะนะครับ เวลาเราเข้ากระเป๋าเนี่ย ให้เรานะครับตั้งค่าปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือนะ เวลาเราเข้ากระเป๋าตรงนี้นะครับ เข้าไปนะ กดเข้าไปนะครับ จากนั้น นะครับ มันจะ มีอยู่2ตัวนะครับ ให้เราเลือกนะ มันจะให้เราเนี่ย ปลดล็อกนะครับ ด้วยรหัสผ่านนะ รหัสผ่านก็คือวลี24คำของเรานะ อันนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปปลดล็อกด้วยรหัสผ่านหลายรอบนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยกรอกวลี24คำผิด บางทีก็ ลืมนะครับว่าวลี24คำกระเป๋าของเราเนี่ยเป็นใบไหนกันแน่นะครับ มันก็เกิดการสับสนนะครับ บางทีเราสร้างมา2กระเป๋า3กระเป๋านะครับ ทีนี้มันลืมนะครับ มันลืม พอมันลืมก็ใส่ วลี24คำคนละวลีนะครับ ทีนี้ก็ยืนยันกระเป๋าคนละกระเป๋านะครับ ทีนี้พอเหรียญที่เขาโอนเข้าไปให้แล้ว กลับเป็นกระเป๋าคนละใบ นะ ตรงนี้เนี่ยให้เรา นะครับ ให้เรา ให้ความสนใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับนะ ให้เราเนี่ยตั้งค่านะครับ การปลดล็อก นะครับ ด้วยลายนิ้วมือนะ เวลาเรากดเข้าไปปุ๊บ นะครับ มันจะให้เรานะครับปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือของเรานะ พอปลดล็อกเสร็จนะครับ มันก็จะเข้ามาที่กระเป๋าของเรานะ มันก็จะเข้ามาที่กระเป๋าของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นเวลาที่เราจะเข้าไปเอาวลี24คำมันเข้าไปเอาง่ายนะครับ เราไม่ต้องมานั่งกรอกทีละคำทีละคำ ทีละคำจนถึง24คำนะ จากนั้นก็ให้เราไปที่ตรงฟันเฟืองนี้นะครับ กดเข้าไปนะ มันจะให้เราเนี่ยปลดล็อกด้วยลายนิ้วมืออีกนะครับก็ปลดล็อกนะครับ พอปลดล็อกเสร็จมันจะมาหน้านี้นะครับ ทีนี้เนี่ยวลี24คำเนี่ย มันจะซ่อนอยู่ข้างในนะนี่มันจะซ่อนอยู่คำนี้เลยนะแสดงรหัสของฉันนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปคัดลอกนะครับ เอาวลี24คำเนี่ยก็แค่กดคำว่าแสดงนะครับ ตรงนี้นะครับนะ มันก็จะขึ้นนะครับวลี24คำของเราให้เราคัดลอก ทีนี้เราก็เอาคัดลอกวลี24คำนะไปยืนยันกระเป๋าของเรานะครับ นะ อันนี้เนี่ยให้ความสำคัญด้วยนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย มักไม่ตั้งค่าปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ ก็คือถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาที่ไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ